เห็นได้ว่ามันเป็นการยากหายากทำได้ยาก คือบวชแล้วพอใจแล้ว ยากที่จะอยู่ประพฤติปฏิบัติธรรม เพิ่นจะเอิ้นว่ามีวัดบ่มีพระสงฆ์มันยากบ่นี่ มีถงบ่มีบ่อนห้อยยาก มีวัดบ่มีพระสงฆ์แนวใด บ่อืดพระเหลืองเออแต่ว่าบ่มีสุปฏิปันโนปฏิบัติตรง บ่มีอุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรงบ่มีสุปฏิปันโนปฏิบัติดี ไม่มีญายปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อจะขูดเกลาเผาลนกิเลสละกิเลสออกจากทุกข์ไม่มีสามีจิปฏิปันโนปฏิบัติสมควรแก่ธรรมฐานะภาพประเภทของตนหาบ่ได้มีอยู่เหลืองเอออยู่ เพิ่นยังบ่ทันได้เอิ้นว่าสาวกสังโฆคันบ่มีสี่อันนี้อันขาวๆนี่ก็เป็นสาวกสังโฆได้บัด เพิ่นบอกว่า บ่ว่าสินุ่งเสื้อผ้าแนวใดก็ตาม เสื้อผ้าอาภรณ์หยังก็อย่า ว่าแต่ประพฤติธรรมจังซี่ ถือว่าเป็นพระก็ได้เป็นพราหมณ์ก็ได้เป็นภิกษุก็ได้ เป็นพระบ่ได้อยู่น้ำเหลืองๆบ่ได้อยู่น้ำหัวหล่นๆจังซี่ อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ พระพุทธเจ้าเพิ่นเขียนนี่อาตมาไปเขียนไว้นะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษทั้งภาษาบาลีนะมุนทะเกนะสมโน บุคคลไม่ได้ชื่อว่าเป็นสมณะเพราะศีรษะโล้นๆว่าซั่น อัปภะโตอลิกังพนัง ไม่มีศีลวัตร ดีแต่พูดพล่อยๆอิจฉาโลภะสมาปโนมากไปด้วยความโลภความอิจฉาพยาบาท สมโนกิงภวิสติเขาจะเป็นสมณะเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ได้อย่างไรกัน ที่นี่จรโตเจปิสมังเจริยะสั้นโตทันโตนิยโตพมจาริง ไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ด้วยชุดสีใดๆก็ตามเขาผู้นั้นประพฤติปฏิบัติดีงามสม่ำเสมอสงบระงับวางอาวุธไม่เบียดเบียนใคร สมโนโสสมโนโสภิกขุสะ พามโนเขาผู้นั้นเป็นสมณะก็ได้เป็นภิกษุก็ได้เป็นพราหมณ์ก็ได้ นี่ นั่งสำราบอยู่นี่เป็นแล้วเป็นในใจเป็นพระในใจเป็นสมณะในใจเป็นภิกษุผู้เห็นภัยในบาปในเวรในวัฏสงสารในใจแล้วใจได้มาจากสิ เพราะฉะนั้นมีวัดบ่มีพระสงฆ์คือบ่มีซุ่มจังสี่ต้องถือว่ายังบ่มีสงฆ์ มีถงบ่มีบ่อนห้อยยาก ก็ยังได้ว่ามีสงฆ์บ่มีถงบ่มีบ่อนห้อยจักจะไปห้อย มีธรรมะดีๆ ไปเทศให้ไผฟังเขาบ่อยากฟังนี่จักจะไปห้อยไว้บ่อนใด เทศออกวิทยุนะโมตัสสะภะคะวะโตแทบหลวดเขาดับวิทยุเซาๆอันนั้นเทศว่าซั่นบ่ฟังว่าซั่นนี่บ่มีบ่อนห้อย เปิดโทรทัศน์ปั๊บไปรายการสนทนาปัญหาบ้านเมืองเห็นพระเหลืองเหือแตรหล่นหมุนสามช่องบนความไปยาคูอันนั้นว่าซั่น บ่มีบ่อนห้อยถง ยิ่งจะไปเทศเรื่องสมาธิภาวนาให้ฟังสมาหิโตยถาภูตังปชานติจิตตั้งมั่นแล้วจะตามรู้ตามเห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงหาวงาบหลดจากอย่างนอนมาแต่ยามใดคันเทศแนวนี้ เป็นจังซั่น บ่มีบ่อนหอยมีถงบ่มีบ่อนหอย เว้าจ่อยๆหูหน่อยบ่เหี่ยงฟัง กลายเป็นหน้าเคินทางดอนสูงเสียเผิดบ่ฮอนใดพ้นเสียงจุมทุน มีแต่ความคัดของห้ามพ้นเสียประโยชน์เมืองบ่มีส่งน้ำหน้าสิแห้งเหี่ยวตายว่าซั่น เหี่ยวแล้วบาดในหน้าเฮาสิแห้งสิเหี่ยวเดี๋ยวนี้ สิ่งที่ หายากพวกเราก็หาพบแล้ว เราทั้งหลายได้เกิดมาพบศาสนาของพระพุทธเจ้าแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายก็ได้เกิดมาแล้วได้แสดงธรรมไว้ได้สืบทอดมาถึงเรา ผู้แสดงธรรมของพระพุทธเจ้าบอกกล่าวชี้แจงแถลงไขเอิ่นให้ลุกปลุกให้ตื่นสี่ซองปองทาง กับพ่อหาได้มีอยู่ในประเทศไทยเฮาครูบาอาจารย์พ่อเป็นเมยเมยหงห้วยห้ำเปียกสุ่มพายโผดไห้ดินสื่นสุ่มอื่นแม่นบ่ใหญ่บ่โตบ่เป็นพระอรหันต์คือฝนคือฝ่าออกแกงเป็นน้ำฝนกับพ่อเป็นน้ำหมอกน้ำข่างหมอกซาหมอกสางหมอกกลางหมอกน้อยพ่อหดให้ซุ่มให้บานได้อยู่เฮาก็พ่อหาได้ อันนี้เราหาได้แล้วของหายาก มานี่ของเฮ็ดได้ยากเฮาก็ได้เฮ็ดแล้ว ได้เฮ็ดแล้ว บวชก็ได้บวชแล้วพอใจในบวชมา6 มื้อ7 มื้อแล้วก็พอมาแล้ว สิมีอีกก็ยิ่งสิไปพอใจอีกอยู่ในผู้ลางคน หรือสิหลาบ เหี่ยวตายสมกับประจักษ์เนาะก็หดน้ำแล้วเว้ย อย่าให้มันตาย เอาเทปนี่แหละไปเป็นแนวหดน้ำไปจังได้อยู่ไกลกัน โอ้มันแห้งมันเหี่ยวขึ้นมาแล้วก็เปิดตับเพิ่นก็นอนเคี่ยวหมากฟังจ้วยจ้วยไปแล้วเว้ยอมจุลูฟังไปซะแล้ว หดน้ำหดน้ำ ที่นี่ แนวมันสิบ่ตายมันหดน้ำ บุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ สิถือเอาประโยชน์ได้ต้องมีธรรมห้าประการพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยฟังให้ดีได้ข้าวม่วน6 โมงแล้วจักหน่อยก็สิ ได้ไปรถเขาสิมารับไปเด้อมื้อนี้ ไปอำเภอชวาน จื้อไว้คักๆบัด เฮาสิต้องมีธรรมห้าประการ พระพุทธเจ้าจึงสิถึงถือว่าผู้ที่ถือเอาประโยชน์บ่เหี่ยวตาย เอิ้นว่าธรรมอริยวัตถิธรรม สัทธายะสีเลนะจะโยปวัตตติปัญญายะจาเคนะสุเตนะจูพยัง บุคคลใดเจริญด้วยศรัทธามีศีล มีจาคะมีสุตะมีปัญญา บุคคลนั้นโซตาทิโซสปุริโสวิจักขโนย่อมเป็นสัตตบุรุษผู้เฉียบแหลม อาทียติสาลมิเทวอัตโนจักเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกนี้โลกหน้าไว้ได้โดยแท้ คันมีสี่อันนี่ ถือว่าได้ยินเสียงเอิ้นย่างเข้าถูกทาง มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาศรัทธามั่นใจว่าเฮาสิเฮ็ดได้ มั่นใจว่าดีมีชั่วมีบาปมีบุญมีเฮาสิบ่เอาชั่วเฮาสิบ่เอาบาปเฮาสิเฮ็ดได้ดี ศีล ควบคุมกายวาจาเฮาได้ ตกไปอยู่บนชั่วปานใดก็บ่ชั่วนำเพิ่น ทีนี้จาคะจาคะเนี่ยคือการข่มใจปล่อยวางพอเครียดก็บ่เครียด สละความเครียดถิ่มสละความโลภถิ่มสละความอยากฮ้ายถิ่มสละความขี้คร้านถิ่ม จังเพิ่นตีระฆังให้ลุกนี่คันเฮาบ่มีจาคะเฮาบ่ลุก จาคะนี่คือสละ บ่แม่นแต่สละเงินทองสละขี้คร้าน โอ้ยจะมาตีแต่เด็กแท้เด้เอ้กำลังอุ่นปันแห้งหนาวว่าซั่นคือจังนอนบางหนึ่งหันว่าซั่นมันบ่อยากลุกได้บาดนี้ฮดอ้อมป้อมเข้า จาคะสลัดตัวขี้คร้านนี่ออกจาคะแปลว่าสละออกไปจาโคสละทิ้ง มุตโตหลุดพ้นนะเป็นการปล่อย สละขี้คร้านถิ่ม มันสิมันนอนคร้านหยังอยู่นี่คันติดคร้านจังสิปสิมาหยังว่าซั่นลุกขึ้น นี่หมายถึงความขี้คร้านความอยากฮ้าย ผู้ใดเฮ็ดให้อยากฮ้ายอดสละถิ่ม สละถิ่มฮ้ายเฮ็ดหยังมันถูกไฟเผาหัวเจ้าของตัวนี้ยามฮ้ายจังซี่ เพิ่นเอิ้นไปปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมวัดเคลื่อนที่บ่วันนัดพบปูไฟธรรม ไปเพิ่นสิบ่พาตื่นเด็กคือเก่าหั่นบ่สิพา นั่งโดนๆคือเก่าบ่อยากไปสละถิ่มอันนี้ก็ได้จังน้อยมันก็สิตายถิ่มตัวเฒ่ามาปานนี่ว่าซั่นไปซะเป็นหยังตายคาถ้ำบ่เห็นธรรมพระเจ้าเก่าเด้นี่ว่าซั่นไปจังสิเอิ้นว่าจาคะ ปัญญา ปัญญานั่นต้องดูเห็นเหตุเพิ่นว่า ธรรมสี่อันอันนี้สิเป็นแว่นปัญญารู้จักทุกเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์หนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์ เฮาสิไป มีธรรมสี่อันนี่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นแว่นส่องหน้าเบิ่งหูบเห็นถนัดบ่ห่อนเห็นสาญาเพศผีสางหายมีทอศีลศรัทธาจาค่าพร้อมปัญญาสิเป็นแว่นเงาสัวดีและหายใจเจ้าสิส่องเห็น เมื่อมีสิ่งเหล่านี้ส่องใจเจ้าของเห็นหมดแนวบ่ดีบ่งามสละถิ่ม มานี่อันสี่อันนี่ฟังให้ดีคันมันบ่มีคันมันมีอยู่แต่ว่ามันตาย มันงอกแล้วมันตาย มีได้เนี่ยคันบ่มีมันสิมานั่งอยู่ปานนี้แต่ว่าจักสิใหญ่ไปได้ส่ำใดตาย ต้องมีอ้ายมันมีเอื้อยมันมีพี่เลี้ยงมัน มีน้ำหดมีปุ๋ยโตหดนั่นคือสุตะ อันสี่อันนี่เพิ่นเอิ้นว่าโสตปฏิยังคะ โสตปฏิยังคะแปลว่าธรรมอันเป็นองคุณของโสดาบัน โสดาบันเนี่ยเฮาเป็นได้เด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ่แม่นว่าต้องมีฌานต้องมีตาทิพย์หูทิพย์จึงเป็นโสดาบันเด้ นางวิสาขานั่นลูกเล่าเศร้าหนึ่งคน เราบ่ได้มีหูทิพย์ตาทิพย์เด้อแต่เรามีธรรมสี่ประการเนี่ยไผสิไปจ้างเรา800,000 ล้านให้เราเฮ็ดสัวเราบ่เฮ็ด เราบ่เฮ็ด ซุมที่มีหูทิพย์ตาทิพย์เห็นบ่พานิกรนั่น เราเลือกศาสตร์คนหลังใดเรายังเฮ็ดจอกหลอกแจกแหลกแนวนั้น มันบ่แม่นธรรมซุมนี้คนละแนวกัน คนละอันกันดี พระพุทธเจ้าจะว่าธรรมอันนี้ถ้ามีแล้วนิวิอวินิปาตะธัมโมบ่มีทางตกต่ำจะร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้าไม่สามารถละความดีไปทำความชั่วได้ เอาปืนมาจี้หัวกันย่อมตาย ตาย คันมีธรรมสี่อันนี่แต่ว่ามีฤทธิ์มีเดชมีหูทิพตาทิพยังบ่มีสี่อันนี่ยังตก พระเทวทัตหอหอดได้ ก็ยังหาทางขาพระพุทธเจ้า มีวัดเพราะบ่มีสี่อันสี่อันเนี่ยเฮามีแล้วเดี๋ยวนี้เฮามีแล้ว แต่ว่าบ่ทันมั่น มันบ่ทันใหญ่ คันแม่นหมากใหม่บ่ทันสุก ย่านห่วง คันแม่นต้นไม้ซื่นแล้วย่านเหี่ยวย่ามแล้งคูควงแห้งย่ามแล้งย่านลนดาย เห็นบ่เพิ่นบอกยามมื้อเช้า รู้ตนเด้เจ้าผู้บุปผาดวดดวงหอมทะลงกินแพ่งเอ้ยย่านแต่คูควงแห้งย่ามแล้งสิลนดายเพิ่นลิตนเฮาย่านมันห่วงย่านคูถิ่ม ต้องเอาอีกสุตะบัดนี่ สุตะเป็นพี่เลี้ยงสุตะแปลว่าฟังฟังฟัง หลังศรัทธาเฮาก็มีมันหักบ่มั่นปานใดคันผู้อื่นมาส่วนไปทางอื่นก็สิไปนำเขาอยู่ เขาจะว่าโอ้ย ไปบวชคนอื่นดีกว่านี้เด้ ตื่นก็บ่เลิกปานนี้ว่าซั่นเขาเจ้าว่า ตี 4พุ่นเด้จึงได้ลุกบ่ได้มาทุกข์ยากปานนี้ นั่นมันสิรวยไปหันแล้วหั่นมันห่วงแล้วมันห่วงแล้ว ยามมื้อเช้ามากก็บ่ได้นั่งสมาธิดลปานนี้เพิ่นก็มาพาทำวัดสวดมนต์ สวดมนต์แล้วเพิ่นก็พามานั่งจักหน่อยบ่ปวดขาหลายปานนี้ว่าซั่น แล้วเพิ่นก็เทศน์ให้ฟังจักหน่อย บ่ทันแจ้งดีหมู่บ่ไม้ข้าวต้มอย่างดีว่าซั่นเพิ่นเอามาไปพุ่นหน้าเฮามันเฒ่าโอแล้วเฮา มันบ่มีเหือมีแฮงมาจังสิเป็นโรคตายเด้ ไปโลดคันซุหมู่นี่บ่ทันแข็งมันห่วงกันยังวะคูควงแห้งยามแล้งสิล้นได้ ศรัทธาก็ย่อยลอยไปหันโลด บาดนี้ต้องเอา พี่เลี้ยงมันผงชูรสมันน้ำหดมันคือสุตะ สุตะเนี่ยสิมาเติมศรัทธาสิมาเติมศีลสิมาเติมปัญญาสิมาเติมจาคะ สุตะนั่นแปลว่าฟังฟังฟัง นอกจากฟังนี่ก็ไปฟังบนอื่นครูบาอาจารย์ได้เพิ่นเทศน์ฟังฟังฟังพระสงฆ์องค์เจ้าพระหนุ่มเณรน้อยมื้อนี้ เขาเจ้ามีศรัทธาอยู่หักบ่ทันแก่อยากสิกอยากสิก บางองค์อยากสิกมันมีแล้วศรัทธาศีลจาคะปัญญาแต่ว่าบ่ทันหลาย มีอีหยังมากกว่าส่วนอยากสิกอยู่ เมื่ออยากสิกเขาเจ้าก็เลยไปหาเติมหดน้ำ ไปเข้ากำบ้านนั่นอำเภอนี่จังหวัดนั่นฟังเอาสุตะนี่ฟังฟังอาจารย์นั่นบอกอาจารย์นี่ว่าตื่มขึ้นตื่มขึ้นหลังคนบ่สิกเลย2 ปี 3 ปี 4 ปีเอาเหิงเหิงตำเหิงตำเลยหลุดลึ่งลึ่งลึ่งอยู่ไปเลยบ่ห่วงบ่คูควงแห่งงามแหลงบ่หล่นใด ก็เลยได้ปฏิบัติธรรมก้าวหน้าได้เป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ก้าวหน้าบานมาซอยพี่ซอยน้อง แต่บัดนี้ผู้หลังคน บ่เป็นแนวนั้น มีมาแต่ศาสตร์ก่อนพุ่น ศรัทธามาแต่ศาสตร์ก่อน ศีลมีมาแต่ศาสตร์ก่อนจาคะก็มีแต่ศาสตร์ก่อนปัญญามีพร้อม พ่อใหญ่ปิริตมาเท่านั้น บ่คือหมู่ หมู่อยากไปหาเล่นแสะเล่นสาวเล่นบ่าวเล่นแพ้วเอาบุญบ้านนั่นบ้านบ่ไป อยากบวชอยากเข้าวัดอยากปฏิบัติธรรมอยากเป็นพ่อขาวหน่อยอยากเป็นแม่ขาวหน่อย ย่างมาที่ละเฮาเห็นนะมันน้อยๆนั่งอยู่ส่งนั่นแม่ขาวหน่อย พ่อขาวหน่อยนั่งอยู่นั่น อยู่จังซี่ตัวน้อยๆบ่ทันออกโรงเรียนป.3 ป.4 เด็กน้อยป.5 เป็นหยังจึงเป็นจังซั่นเฮือนพ่อเฮือนแม่มีโทรทัศน์ไม่ทุกข์ได้หยัง ฮอดบ่อยากเบิ่งจ้อย มานั่งงองแงงงองแงงหลับอ้าปากก็รอจนเพิ่นไปมันม่วนบ่ละบัดนี่ เด็กน้อยอื่นเอาเงินจ้างมันบ่มาได้นั่น เดินธุดงค์กับอาตมาเด็กน้อย ตั้งแต่บ้านแพทย์ยันเมืองอุบล วัดถ้ำแสงเพชรเดินแต่ถ้ำแสงเพชรยันภูงัวจากภูงัวฮอดเพชร เด็กน้อยสองคนลองเรียนบ่ปิดไปขอลา ย่านเด้พระทั้งหลายย่าน ย่านยากน้ำบักน้อยๆสองคนอันนี้ มันสิได้อุ้มแล้วมันเจ็บตีนว่าซั่น บ่พันตาใส่เกิบ พระมีแต่จบปริญญามา3 ปีนั่น พวกปริญญาน่ะ บัดไปซะแท้มันบ่แม่นที่บัดนี้มันสิได้อุ้มปริญญาย่างบัดนี่ เด็กน้อยเขาโตเบาตีนเขาบ่แตก ย่างกินกินกินไปฮอด 3-4 มื้อโพนแซงหน้าผู้ใหญ่เลยบัดนี้เปิดไฟเขียวเลี้ยวแวบแวบแวบมันอยากแซงย่างซ่าแท้มันว่า ทางนี้ตีนเพิ่นย่างยุบอยู่ยุบยางยางเพิ่นแตก ยางหัวมันโตใหญ่แล้วก็เหยียบขี้หินบ่ใส่เกิบบัด พายกระเป้อีกพายบาดพายหยังอีกตีนปริญญาแตกมือยุบโจยุบแจงปานมาหน่อยเหยียบไฟ เด็กหน่อยมันย่างวี่วี่ไปข้างหน้า โอ้ยอาตมาก็รีตน ถามได้บาดนี้เพิ่นอาจารย์ว่าซั่นใส่เกิบต้องอาบัติอยู่บ่ว่าซั่นได้บาดนี้ <laughs> พวกปริญญา อาตมาบอกบ่ต้อง เป็นหยังซั่นจังบ่ให้ใส่ บอกล่ะเอ้ยคันเฮามีบุญเฮาสิได้ใส่ดอก เทวดาเขาเจ้าสิเบิ่งสิแยงอย่าใส่เถาะฝึกขันติบารมี ความจริงเพิ่นบ่ฮู้จัก ครูบาอาจารย์เพิ่นสอบมันสิมีศรัทธาส่ำใด อาตมาก็เทศน์ให้ฟัง ประเทศซาอุดิอาระเบียอิรักอิหร่านเยเมนปาเลสไตน์ทะเลทรายซาฮาราทะเลทรายอาระเบียน สมัยบ่ทันเจริญเขาย่างขวมทะเลทราย10 มื้อ 20 มื้อบ่มีต้นไม้ส้นห่มบังหัวลมพายุสายตลบอบอวนเข้าหูเข้าตาเข้าดังขี้อูฐ เอาน้ำใส่หลังอูฐจูงย่าง ไปไหว้พระอัลเลาะห์ พูนที่นครเมกกะเดินเป็น 2,000-3,000 กิโลน้ำก็บ่มีกินห่มไม้บ่มีส้นเขาไปได้ย้อนศรัทธาในพระอัลเลาะห์ ไหว้คู่มื้อคู่เช้าคู่แลงมื้อละหาเทื่ออัลเลาะห์วะฮัดอันฮาฮัมดุลิลลาตั้งแต่เด็กๆคน อัลเลาะห์ผู้เดียวเท่านั้นว่าซั่นผู้อื่นบ่มีเขาว่าอัลเลาะห์ประเสริฐ วะฮัดไปบ่หนึ่ง ภาษาแขกเขาไปได้เฮาก็สิบ่ไหว้พระพุทธเจ้าบ่ได้บ่ซ้ำบ่ใส่เกิบย่างนี่ว่าซั่น ห่มก็มีส้น อย่าใส่เท่าละ สอบเบิ่งศรัทธามั่นใจส่ำใด คันมีบุญเฮาสิได้ใส่ดอก ไป ขึ้นภูเพก ไปถึงภูเพกตีนเพิ่นแตกเพิ่นข้างกันอุ้ยอุ้ยเอาผ้าพันตีนบาดนี่ยางหัว อาตมาก็ลีตนหลายลุดตนแต่ว่าโอ้เลี้ยวขึ้นหลังเน้นน้อยๆหัวบ่พ้นป่าหญ้าย่างนำหลัง พ่อแม่เลี้ยงมาก็บ่เคยพาทุกข์พายาก เข้าป่าเข้าดงลงเขาหัวบ่พ้นป่าหญ้าเข้าถ้ำเข้าดงลีตนเด้อีหล่อมป้อมปิดคือจังหนึ่งเอ้อย่างน้ำห้อยพระพุทธเจ้าลาเอ้ยคันพ่อแม่มาเห็นนี่สิเซ็ดน้ำตาลีตนลูกบ่หรือสิดีใจ คิด ยามมื้อแลงเทศน์ให้ฟังคันเฮามีบุญนี่สิได้ใส่เกิบดอก คันเขาเจ้าถวายจังสิให้ใส่ ลองเบิ่งว่าซั่น กลางคืนมาตี 2อาตมาลุกมานั่งสมาธิอยู่ในภูเพก ลูกศิษย์ลูกหานอนหนาวกว่านี้เทิงภูเพกลม นอนอาตมามานั่งอยู่ผู้เดียวในปราสาทหิน นึก นั่งแล้วก็ ฝันสะท้อนเนาะอย่ามาเห็นฝัน ฝันทั้งนั่ง ฝันเห็นคนผู้หนึ่ง แบกเกิบใส่ถุงใหญ่มากใส่กระลังมาปีนขึ้นภูเพกเซางาบเซาเงยมาห้องเวิร์กเวิร์กมา ไปหับเจ้าเป็นหยังมันนักมาซอยแนวสันแม่นหยังอยู่นี่เกิบว่าสันเอามาถวายพระว่าสัน พระตีนแตกว่าสัน เลยของเมืองโอ้ฝันทั้งนั่งตัวเนี่ยว่า มื้อเช้า ก็เลยถามว่า ไทเฮาใครแน่หรือบ่ตีนว่าสันแห้งเจ็บกว่าเก่าว่าสันแห้งเจ็บแห้งเจ็บว่าสัน เจ้าว่าสิได้ใส่เกิบบ่จักแล้วคันเจ็บเทวดาฟาดดินเพิ่นเยี่ยมยอพ่อค่อยเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ถิ่มคนปฏิบัติธรรมดอก พ่อสวยมาจากหน่อยโยมจำนง รถขั้นหัวแดงๆแขบขาวที่มาจังหันคู่มือ แบกเกิบตั้งบาไลเถอะเลอะเธอเลอะไปเซางาบเซาเงยขึ้นไปบาดเนี่ย ไปถวายเกิบ พระเณร27รูปเกิบเหลืออีก30กว่าคู่แล้วเสือกันไป บูโอ้ยได้รับเสียได้บุญฝันขิวยังไงเนี่ยวะ คันเป็นฝันเลขนี่แต่เพิ่นสิพากันถือกเนาะ หากบ่ฝันแนวนั้น อันนี้เว้าให้ฟังข้าเจ้ามีศรัทธาซุ่มน้อยๆนะซุ่มน้อยๆเดี๋ยวนี้เฮาสิเห็น ว่าเป็นมีเดี๋ยวนี้ มีแต่สากลพุ่น แม่นข้าเจ้าไปเกิดเป็นลูกโจรลูกม่านลูกผีลูกหยังลูกโขข้าเจ้าก็บ่เฮ็ดซัว ลูกให้เฮาได้บาดเนี่ย พ่อแม่ละดีแท้พ่อแม่มาเข้าวัดจำศีลมานั่งสมาธิภาวนาเมื่อฮอดผลจะว่าเฮ็ดแนวอุกอังไปถาแล้วก็บ่จัก เฮ็ดแนวอุกอังไปถาแล้วก็บ่จัก มันบ่คือลูกเขาเจ้าเป็นหยังนั่น เขาบ่ทันมีธรรมสี่อันนี้ ดีอยู่คันพ่อแม่สอนออกไปหันมันหักรวยไปนำมันโลด คือเครือเขาห่อกับหมกกับอ้อย ปล่อยตามขบวนอ้อยลำหวานบ่มีเฟือนเครือเขาห่อมากกอดเกี่ยวลำอ้อยสีเตาขม เป็นหยังเครือเขาห่อจะบ่หวานน้ำอ้อยจะมาให้อ้อยขมแต่น้ำมันแท้เครือเขาห่อมันบ่ย่อมหวานมันสิขม คือผู้มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญา แม่นไผสิมาชวนเฮ็ดชั่วมันก็บ่ชั่วนำ สิต้องดี ซุ่มอ้อยซุ่มลูกหลานเฮามันบ่ทันได้เป็นเครือเขาฮ้อเพราะเหตุนั้นต้องเติมสุตะเติมการได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนที่ถูกที่ต้อง อันพ่อแม่พี่น้องเอาเทปเอาหยังไปนั่น บ่เสียหายเป็นน้ำเอาไปหด ย่านมันห่วงมันตายคูควงแห่งย่ามแหล่งสิลนได้หดให้โตแน่หดให้เพิ่นนำ ผู้อื่นฟังนำลูกฟังนำหลานฟังนำเมื่อวานซื่อนี่บ้านม่วง ยังหนุ่มๆเอาอาหารมาจากหันเอาอาหารสดมาหาเลือกเทปโอ้ยผมอยู่ได้เทปว่าซั่นเอาเทปนั่นเลยมันละดีเอาไปเฮ้อเพ้อฟังเฮ้อแม่เฒ่าว่าซั่น เอาเทปไปให้แม่เฒ่าฟังลูกเขย แม่เฒ่าบ่เข้าวัดฟังธรรมจักเทื่อว่าซั่น คันเฮาไปทำบุญก็สาธุสาธุเฮ้อรถมันความตายมันไปแต่วัดแต่ว่าว่าซั่น เลยคิดลิตนแม่เฒ่าจังซี่ก็มี แสดงว่าลูกเขยแก้วลูกเขยแก้ว ลูกเขยดีอยากให้พ่อแม่ดี คันผมเอาไปนี่เราสิฟังบ่ว่าซั่น ก็เลยบอกว่าเอาแนวบ่คือเทศเด้ว่าซั่นแนวเป็นตะพูดเขามัก ก็เลยบอกให้เจ้าไปเอาเลี้ยวหลังของเก่าเด้อเพิ่นบ่ว่าเทศดอกเสียงแค้นทุนทุยลุ่นทุยฟัง กาดำว่าอยากล่องลอยน้ำอโนมาให้ขาวพองเดนอแล้วจังฮ้อเบิดเจยบินผายจังนกย่าง ตั้งแต่กาดำๆมันก็ยังหูจักจักอาบน้ำให้โตมันขาวคนซัวเฮ็ดดีสิบ่ได้บ่มันเป็นความหมายเพิ่นอธิบายไว้เจ้าเอาไปเด้อแล้วก็มาหาซื้อเอานั่นมีประโยชน์สุตะ ฟังน้ำปากบ่ได้ฟังน้ำเทป นี่อย่างนี้ไม่เสียหายสิ่งที่หาได้ยากเราก็หาพบแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้แสดงธรรมให้ฟังเราก็มีเราก็ได้พบ เรียกว่าสิ่งที่หาได้ยากแก้วอันประเสริฐในทางธรรม ทีนี้การกระทำได้ยากเราก็ทำแล้วการบวชได้ยากเราก็บวชแล้วการพอใจในการบวชเราก็พอใจมาแล้วการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเราก็ปฏิบัติมาแล้ว แต่ว่าญาติมันบ่ตลอดก็เลยเอาซุ่มหมู่นี่ไปเลี้ยง เห็นบ่ล่ะเพิ่นบวชมาแต่น้อยจนเฒ่านะ ซุ่มเพิ่นนั่งสับลาบอยู่ มีแต่เจ้าคุณมีแต่พระครู องค์สุดท้ายที่เว้าสีคือแม่ยิ่งนั่นประโยค7ผล สิแม่นของข่อยบ่เพิ่นก็ว่าดีใจเด้ดีใจนำเด้ ดีใจอยู่ อยากเฮ็ดนำเด้แต่ว่ายากยากยากเพิ่นว่าคันเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดคือเฮานี่เพิ่นสิพากันลาสิกเบิดซ้ำบ่จักหั่น ไม่ซั่นเด้ เพราะหนึ่งคนโบราณเพิ่นจังว่า อันผู้ฮักเอาไว้หลังผู้สั่งเอาไว้หน้าหาปลาป้อนมามเด้น้อว่าซั่นผู้ฮักกระดอกกระเดี่ยบ่เลี้ยวหน้าลำแลเด้น้อไผสิบ่ว่าดีแนวนี้ดีนี่ฮักเด้อ่อนซ้อนเด้แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังจังบ่เฮ็ด อย่าพาวก่อนเพิ่นว่ายากอันแนวเพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้แนวเพิ่นบ่ฮักโลกบ่ฮักเอาไว้หลังผู้สั่งเอาไว้หน้าไผสิบ่ว่าดีศีลสมาธิปัญญาอ่อนซ้อนเด้ย่อมือนำเด้อว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ด บัดแล้วก่อนเพิ่นว่า บัดแล้วก่อนเอาไว้ทำหลังไทเฮาหมู่นี้ก็คือกันก็ยังดีได้หันเอาไว้หลังดีกว่าโยนถิ่มเลย ตั้งแต่หนุ่มแต่น้อยเอาไว้ข้างหลังเฒ่าซะก่อนว่าซั่นบาดนี้ก็เลยเฒ่าสมใจนึกบางลำพูอีหลีบาดนี้ โอ้เฒ่าเลยเว้ยว่าซั่น พ่อบ่แพ่เวมาปฏิบัติเสียดายบาดนี้ เสียดายเด้เอ๊ะแต่กี้มันเฮ็ดอีหยังอยู่น้อว่าซั่น ก็เสียดายก็อย่าเสียดายพ่อใหญ่คือกันกับอาตมาว่านั่น แต่กี้ก็อืดฮอดครูบาอาจารย์เบิดเพิ่นก็เอาดอกไม้ไปให้บูชาเพิ่นก็เข้าข้องตบผ้าปึกๆแล้วก็จมปฏิสังขาโยตับของมันแล้วเพิ่นก็พ่อ อยู่ตามบ้านมัน ยามจักจั่นฮ้อง หน่อยๆ ไปบักจักจั่นพะว่า ได้ไปบักจักจั่นก็มีแล้วเด้อาตมาตั้งแต่ ก็มีแล้วเด้อาตมาตั้งแต่เป็นเณรครูบาใส่ไป เอามากิน ไปใส่นวงพะล่ะ โอ้ยจะเป็นดีหลายเรื่องหายยังวะมันก็ถืกใจกิเลสปานยังเร็วเว้ยคนมันมักแต่คอนแม่ ไปสันเขาป่าว่าซั่น ขันย่ำเพิ่น ผัดสันเขาป่าย่ำเกี่ยวเขาบ่ไปซอยเกี่ยวเขาพ่นสันเพนเพิ่นตะเวนบ่าย 4เพิ่นเด้ เดินทางไกลไปทางเรือเพิ่นว่า ไม่ต้องอาบัติจักเพิ่นไปหามาแต่ไส อาตมาไปหาพระไตรปิฎกบ่มีตักเทื่อพระพุทธเจ้าว่าเดินทางไกลไปทางเรือแล้วกินข้าวแลงได้ บ่มีเด็ดขาด หัวได้ตีนขาดก็บ่มีเดี๋ยวนี้เดินทางจอกๆจากบ้านนั้นมาบ้านนี้ โยมก็จนจื้อได้เดินทางไกลไปทางเรือเพิ่นว่า จื้อได้นำพระหั่นแหละพระเอามาตัว บ่มีดอกเดินทางไกลไปทางเรือสิกินข้าวแลงได้นะ เพิ่นบอกว่าเดินทางไกลไปทางเรืออยู่มากโดยการบิณฑบาตไม่พอฉันกินได้ฉันอาหารตีวงปลำปละได้กินน้ำกันเป็นหมู่ได้มันอืดนี่มันกันกิน เพิ่นบ่ได้บอกว่ากินข้าวแลงได้ เวลาวิกาลน่ะเพิ่นหาเรื่องห้อยมันก็ถืกใจกิเลสปันยังแล้วอาตมา ข้าวยังน้อยบ่มีสมัยตะกี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เชื่อว่าบ่เห็นมีอยู่บ่บวชชีพราหมณ์ตะกี้ พราหมณ์มาสิมีบ่ บ่มีบ่มีบ่มีมันเป็นบางเป็นข้าวบาดนี่เฮาได้มีแล้วได้พอแล้วพอใจแล้วได้ปฏิบัติแล้ว ให้พากันพอใจต่อไปประพฤติปฏิบัติบ่แม่นแต่เท่านี้ได้บัดเนี่ย เมื่อฮอดบ้านเฮาก็สิได้เฮ็ด มีอยู่ลมหันใจ เอาบ่ให้มันเบิดมันสิ้นอนันตริกะสมาธิสมาธิไม่มีช่องว่าง ให้กิเลสมีอยู่ทุกลมหายใจเบิ่งไปเบิ่งมาจนมันติดคือติดหมากติดยานี่ แล้วมื้อแลง มื้อแลง จังสิได้เว้าบทสรุปทั้งหมดในการปฏิบัติธรรม ให้ฟัง ตั้งแต่อานาปานสติสติปัฏฐานมันเข้ากันตรงใดเอามือเฮ็ดอยู่บ้านอยู่ซองใดแนวใด มื้อนี้เว้าเพิ่นแนวหายาก แนวเฮ็ดยาก แต่เฮาหาพ้อ แล้วก็เฮาได้เฮ็ดแล้ว สิ่งที่ยาก คือครูบาอาจารย์เจ้าฟ้าเจ้าคุณเพิ่นบอกให้ฟัง เพิ่นมาขอบุญนำก็ให้บุญเพิ่นแหน่เด้อ เอาละเนาะ สมควรแผ่บุญแผ่กุศล ไหว้พระสวดมนต์แผ่บุญ เพิ่นขอบุญ ขอบุญแผ่ให้เพิ่นนำแน่ สมมุตินั้นก็ได้เด้อ ทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครูบาอาจารย์พระหนุ่มเณรน้อย เอาละเนาะ ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกองค์เทอญ